ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับทุกคน พบกับผมเฮียไก่นะครับเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้นะครับ เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดนี้เนี่ยนะครับ จะมีทีเด็ดอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยว เรามาว่ากันนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นไงบ้างถูกหวยกันบ้างไหม นะครับ ก็งวดนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับอันนี้มาใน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 วิดีโอ เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวหลังๆเนี่ยผมจะมีสไลด์ฉายให้ดูนะครับจะได้ ดูกันง่ายๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับถ้า ฟันเหมือนเดิมนะครับตัวเดียว คิดว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะเข้าแก๊ปนะครับวันนี้ มาที่ เลขวิ่งนะครับงวดนี้ผมให้วิ่งห้าบนห้าล่างเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ห้าบนห้าล่างเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ ก็ถ้าใครมี เด็ดๆก็จับเอานะครับ ส่วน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 แผ่นนี้นะครับเนี่ยจะเป็นสูตรดั้งเดิมของบ้านเศรษฐี ซึ่งก็เคยสร้างชื่อเสียงให้กับผมมาเมื่อสัก ห้าหกปีก่อนนะครับ แล้วก็เลือกสูตรขึ้นมาทำใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็มีศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สอง นะครับ ก็งวดนี้ก็เป็นอันว่าน่าจับน่าจับตามองหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับ เลขน่าจะมานะครับเพราะว่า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  เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนาะเราก็ไม่พูดถึงกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเลขแพรนะครับเลขแพรที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ ก็ สามตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง สี่ ห้า สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ดนะครับสองตัวก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ส่วนหวยแพ้นะครับห้าตัวก็จะมีห้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับห้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ถ้ายังไงก็นะครับลองลองลองพิจารณาเอานะครับ